สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ bee lamsingtv นะครับ ดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกผมมา หลังจากเพิ่งพากนะครับ แล้วก็อัดคลิปนี้ไว้ มันๆเหลือเกิน <laughs> ฟุตบอลเนี่ยมันมีเสน่ห์แบบนี้ฮะ ฟุตบอลทำให้ทุกคนมีความหวัง ฟุตบอลทำให้หลายคนหัวเราะได้ร้องไห้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นฟุตบอลเนี่ยมัน มันไม่ใช่ยาพิษนะครับ มันคือความสุขแล้วก็มันเป็นชีวิตของพวกเรา ผมจะพูดถึงสามเกมนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาลุงลังมาก สำหรับผมเนี่ยบรรยายเกมเบรซิก้า สองคู่ผมนับเป็นหนึ่งนะแล้วก็ เอฟ เอ คัพที่แมนยูเข้าชิง แบบโอ้โหต้องบอกว่าบ้าคลั่งอีกนัดหนึ่งอะนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลที่กลับมาได้ในการ ชนะที่คาเวนคอตเทจนะครับท่านผู้ชมผมเริ่มจากบุนเดสลีกาก่อนนะครับเกมแรกที่ที่บรรยายไปก็คือเบรเมนเจอกับทางสตุตการ์ดซึ่งสตุตการ์ดเองเนี่ยก็เหมือนกับว่า ปรับทีม แล้วลองทีมใหม่ด้วยการเล่นแบบ สี่ สี่ สอง Diamond ซึ่งไม่เคยเล่น ไม่เคยเล่นก็พังครับพวกเขาแพ้เบรเมนไปเลยครับแพ้เบรเมนไปเลยศูนย์อ่าหนึ่งประตูต่อสองนะครับหนึ่งประตูต่อสอง ขณะเดียวกัน พอหมดคู่นี้ไปนะครับ ก็มาถึงคู่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่ไปเยือนซิกแนลอดูนาพาร์คเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งถือว่าเป็นคู่ใหญ่มากประจำคืนวันนี้เนื่องจากเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเขายัง ไม่แพ้ใครนะฮะในในฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใครเลยเตะมาสี่สิบสี่เกมแล้วอยู่ในเส้นทางสามแชมป์เป็นแชมป์บุนเดสลีกาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยการเอาชนะแวร์เดอร์เบรเมนเนี่ยห้าประตูต่อศูนย์นะครับ เกมนี้ก็คือพอลงไปเล่นแล้วมันมีโอกาสครับ ที่ พวกเขาจะลิ้มรสความพ่ายแพ้เนื่องจากต้องดวลกับทาง ดอร์ทมุนด์ ที่กำลัง in form เข้าสู่รอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ประเด็นก็คือพอดอร์ทมุนด์เนี่ยมันขาดหมุดไปตัวหนึ่งก็คืออเดเยมี่เปลี่ยนไปเลยเพราะว่าพอใช้ตัวของเบโนกิเทนเนี่ย เปลี่ยนไปเยอะเลยความเข้าใจในเกมการเล่นร่วมความสามารถเฉพาะตัวมันเป็นรองอเดเยมี่ไปหมดนะครับ แล้วสุดท้ายพวกเขาเนี่ยยังอึดพอแล้วก็ได้ประตูขึ้นนำจาก นิคลาส ฟูคลุกในนาทีที่แปดสิบ ข้อหนึ่งก็คือเลเวอร์คูเซ่นเกมนี้มาแปลก ก็คือใช้ผู้เล่นในแนวรุกเนี่ยเล่นแบบ false nine การเล่นของเลเวอร์คูเซ่น false nine นี่เกิดขึ้นครั้งที่สองในฤดูกาลนี้นะครับครั้งแรกที่ false nine เนี่ยเกิดขึ้นในเกมที่พวกเขาเจอกับไบเยิร์นมิวนิก แล้วชนะวันนั้น สามศูนย์ เลยเพราะอยู่ๆทางฝั่งบาเยิร์นที่ไม่ถนัดการเล่นกองหลังสามคนเนี่ยทูเคิลไปเลือกแล้วก็แพ้แล้วยับ เมื่อคืนเลเวอร์เลือกเล่น false nine เดี๋ยว false nine พวกเขาคือโยนัสฮอฟมัน ระบบเดิมเลยก็คือ ปกติเนี่ยก็จะเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง เมื่อคืนเนี่ยพอ false nine ก็คือ สาม สี่ สอง หนึ่ง นี่แหละแต่หนึ่งเป็น false nine ขยับจากไอตัวสองเนี่ยขึ้นมาเล่นตัวเดี่ยว แล้วคนที่ยืนเป็นสองเมื่อคืนคือเชเรมี่ฟิมปงนะฮะเล่นกับนาธานเทล่าส่วนขวาที่ฟิมปงเคยเล่นเนี่ยใช้สตานิสิตผมก็แอบประหลาดใจว่าวิธีการมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนนะครับ แล้วการครอบครองบอลก็ทำได้แต่การเข้าพื้นที่สุดท้ายเนี่ยมันเป็นสาย speed ซึ่ง ขาดความแน่นอนทั้งเทล่าเองแล้วก็ฟริมปงนะครับ พอโดนเข้าไป ก่อนที่จะโดนเนี่ยเขาเปลี่ยนเอาฟอเรนเวียสลงมาซึ่งนัดที่แล้วเวียสเนี่ยยิงแฮตทริกใส่แล้วก็เป็นแชมป์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์บุนเดสลีกาเลยหนึ่งร้อยยี่สิบปีของการก่อตั้งสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ ปรากฏว่าพอโดนก็เลยจัดการเปลี่ยนใช้หน้าคู่มาเลยครับเปลี่ยนแผนใหม่เป็น สาม สี่ หนึ่ง สอง ใช้เวียสเป็นหน้าต่ำแล้วก็ใช้คู่หน้าคือวิกเตอร์โบนิเฟสกับทางแพทริกชิก เกมเนี่ยมันพลิกในช่วงท้าย นั่นก็คือจังหวะที่มีจังหวะมั่วกันนะครับแล้วกำลังจะหมดเวลาเหลือประมาณสองนาที มีจังหวะเข้าปะทะกันของฟริมปงกับทางชาร์ลอตเทอร์เบก แล้วก็เกิดมั่วกันมีผลักกันผู้ตัดสินวิ่งมาให้ใบแดงก่อน ฟังดีนะฮะให้ใบแดงแล้วก็ให้ใบเหลืองสักพัก เขาไปดู วี เอ อาร์ ยกเลิกใบแดงครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแค่ใบเหลืองกนิชาก้าใบเหลืองนิโก้ชาร์ลอตเทอร์เบก นะฮะ คือจริงๆแล้วช็อตนั้นถ้าเป็นใบแดงแล้วเลเวอร์เหลือสิบคนจบ ปรากฏว่าผู้ตัดสินเปลี่ยนคำตัดสินนะนี่คือจุดที่หนึ่ง แล้วด้วยความมั่วตรงนั้นเนี่ยการทดเวลาบาดเจ็บเนี่ยมันเลยออกไปก็ทดแปดนาที <laughs> นะทดเป็นแปดนาทีพอแปดนาทีปุ๊บ อยู่ๆดอร์ทมุนด์ไม่มีอะไรเลยครับไปทำเสียแฮนด์บอลในระยะอันตราย ทำให้เสียฟรีคิกและนำมาซึ่งการเสียประตูครับนั่นก็คือพอเสีย ลูก ฟรีคิก กิลมาโดยิงและโดนคอเบิลปัดออกปัดออกเสียเตะมุมเตะมุมโยนทีแรก แล้วก็ได้อีกทีหนึ่งพอโยนทีที่สองเข้ามาเสร็จสตานิสิตเลยโฉบเข้าไปที่เสาแรกขึ้นมงท่ามกลางฝูงเสือเลยยืนกันเหลืองเต็มไปหมดเลยแต่เซฟไม่ได้ ลูกเข้าไปตุงตะข่าย ตีเสมอนาทีที่ จดไว้นี่เก้าสิบหกบวกห้า ห้า เก้าสิบหกจุดห้าห้า ไม่แพ้ครับและทำให้เลเวอร์คูเซ่นลงสนามในฤดูกาลนี้ไปแล้วสี่สิบห้านัด ชนะสามสิบแปด เสมอเจ็ดแพ้ศูนย์ทั้งสามรายการที่เล่น ยิงได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเสียสามสิบสาม และพวกเขา ยิงไม่ได้ในบุนเดสลีกานัดเดียวครับก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม เสมอกัดบัก ศูนย์ศูนย์ ดูเอาเด้อครับว่าเลเวอร์ยังไปต่อได้ณเวลานี้ เกมการแข่งขันเหลือน้อยลงทุกทีแล้วก็เหลือแค่สตุตการ์ดทีมเดียวที่พอจะหยุดพวกเขาได้นะครับเพราะนั้นแล้วโอกาสไร้พ่าย มีสูงแล้วหลายคนเนี่ยถามดูว่าเอ๊ะเขาจะมีถ้วยทองอะไรมาให้ไหมถาดทองหรือเปล่าเนี่ยมันไม่เคยมีปรากฏมาก่อนว่าบุนเดสลีกาเป็น invincible เพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูเลยครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงถ้าไร้พ่ายนะครับนี่คือคู่ที่ผมทำงานอยู่เมื่อคืนนี้เลเวอร์คูเซ่นเป็นแชมป์ไปแล้วในแชมป์ประวัติศาสตร์ทีมที่สามสิบ ตั้งแต่ก่อตั้งฟุตวงการฟุตบอลเยอรมัน และเป็นสมัยแรกด้วยของเลเวอร์นะครับ ทีนี้พอมาถึงเกม เอฟ เอ Cup เอฟ เอ Cup เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า ทีมงานที่ทำงานด้วยกันเนี่ยก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยมันหมดลุ้นไปแล้วนะครับเพราะว่าแมนยูเนี่ยขึ้นนำถึง สามศูนย์ นะครับ ผมนี่ไม่ทราบหรอกผมอาหันไปทีเขาสะกิดมาบอกว่าพี่สามเท่าผมงง สามประตูต่อสามเพราะเราต้องโฟกัสในงานของเราอยู่แล้ว สามสาม นะครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อมาร์คโรบินส์เองซึ่งเป็นอดีตนักฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยกุนซือคนที่นะเคยยิงประตูสำคัญในถ้วย เอฟ เอ Cup เนี่ยสองรอบฮะเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ฤดูกาล แปดเก้าเก้าศูนย์ ยิง นอตติงแฮมฟอเรสต์ ในรอบที่ที่สาม จากนั้นก็ยิงโอแดมฮะในช่วง ต่อเวลา นาทีที่หนึ่งร้อยสิบสี่ เป็นเกม replay รอบรองชนะเลิศและทำให้แมนยูเนี่ยเข้าไปชิงชนะเลิศฮะก่อนที่จะชนะคริสตัลพาเลซแล้วต่ออายุราชการของมิสเตอร์อเล็กเฟอร์กูสันจนกลายมาเป็นการต่อยอดสู่ความยิ่งใหญ่จนกลายเป็นเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอาณาจักรลูกหนังในปัจจุบัน มาร์คโรบินคนนี้แหละนะฮะ ปรากฏว่าเสมอ สามสาม และจังหวะที่ นาทีสุดท้ายของช่วงทดเวลา ของต่อเวลาด้วยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย หันไปทีมีการตีเส้นนะฮะแล้วก็ลูกนั้นล้ำหน้า นำมาซึ่งไม่ได้ประตูตอนนั้นไม่อย่างนั้นเนี่ยมันเป็นการพลิกล็อกถล่มทลายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลเลยนะฟุตบอล เอฟ เอ Cup เลย ไม่งั้นจะจะโดนแบ็กกลับ สี่สาม ปรากฏว่าก็เสมอสามเท่าแล้วลากกันไปยิงจุดโทษแล้ว เมื่อปีที่แล้วนะครับฤดูกาลที่แล้วโคเวนทรีเนี่ยเข้าสู่รอบเพลย์ออฟของเดอะแชมเปี้ยนชิพ โรบินนำทีมมาขึ้นชั้นจากลีกวัน ขึ้นลีกทูก่อนนะครับขึ้นจากลีกทูมาอยู่ลีกวันแล้วก็มาอยู่เดอะแชมเปี้ยนชิพ ยิงลูกโทษแล้วแพ้ลูตันทาวครับก็เลยไม่ได้ขึ้นลูตันก็เลยขึ้นมาในปีนี้นี่แหละนะฮะโคเวนทรี ปรากฏว่ายิงลูกโทษก็แพ้ครับครั้งนี้แพ้เป็นคำรบที่สอง ในสองปีติดต่อกันสำหรับช้างกระทืบโรง ใครได้ดูเกมโคเวนทรีเมื่อปีแปดเจ็ดบ้างบอกหน่อยนะฮะก็จะเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันแต่ตอนนั้นผมเพิ่งจะอายุสิบเอ็ดนะฮะ ปีแปดเจ็ดซึ่งโคเวนทรีนั้นเป็นแชมป์ เอฟ เอ ครับด้วยการเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์สามประตูต่อสองนะครับและก็เป็นแชมป์ใหญ่ถ้วยเดียวจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะจะ สี่สิบ ปีละ ขณะเดียวกัน แมนยูได้เข้าชิงนะฮะจะไปเจอกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นการ rematch นัดชิงเมื่อฤดูกาลที่แล้วซึ่งซิตี้ชนะ เพราะนั้นทีนี้ก็ต้องอยู่ที่ยูไนเต็ดจะหยุดซิตี้ได้หรือเปล่านะครับโอ้โหก็น่าดูน่าชมมากครับสำหรับ เอฟ เอ คัพนัดชิง ปิดท้ายด้วยพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับลิเวอร์พูลนั้นเล่น ด้วยการ ไปเยือนและอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันเนื่องจากก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเพิ่งตกรอบฟุตบอล ยูฟ่ายูโรปาลีกมาผมไลฟ์ไปเมื่อวันอาทิตย์ผมบอกเลยว่าได้พูดไว้แล้วว่าการชนะแอตแลนตาได้แม้จะตกรอบก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีไม่อย่างนั้นเนี่ยมันทำให้ยุ่งเหยิงเข้าไปใหญ่เลยนะฮะมันจะทำให้ความมั่นใจเสียไปหมด เพราะนั้นสุดท้ายแล้วพอลิเวอร์พูลเอาชนะแอตแลนตาได้มาแล้วคล็อปกล้าเปลี่ยนด้วยดูจาก line up เนี่ย มันเห็นชัดนะฮะว่ามันมีความสดชื่นขึ้นสำหรับทีมนะฮะแล้วก็เอาชนะได้ สามประตูต่อหนึ่ง เล่นมาตั้งนานฟรีคิกมาสักทีนะฮะจากเทนต์อเล็กซานเดอร์อานนท์ <laughs> นะฮะแล้วก็ มาจากไรอันกาเวนแบชซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เคยมีผู้เล่นอายุเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยวัยต่ำกว่านี้นะฮะ ไม่เคยส่งแอสซิสต์ให้กันแล้วได้ประตูมานานมากแล้วนะครับตั้งแต่ยุคลาฮีมยังอยู่ลิเวอร์พูลปี สองพันสิบสี่อ่ะนะครับนู่นเลยนะฮะสิบปีก็ทำได้จากที่เอเลียตส่งให้กับไรอันกาเวนแบช แล้วก็ปิดท้ายด้วยดิโอโกโชตาคนที่รอพอสอที่คิดถึงนะนะฮะก็ทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วง on the road นะครับเล่นนอกบ้านสี่เกมรวดนะฮะตั้งแต่ฟุตบอลยูฟ่าคัพแล้วนะฮะคือยูโรปาลีกนะแล้วก็เกมนี้ชนะฟูแล่มกลางสัปดาห์ลิเวอร์พูลจะต้องเจอกับ เอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่กูดิสันพาร์คนะครับอาจจะมาไม่ไกลครับ จิกโกกิโลเดียวแต่ก็คือเกมเยือนและหลังจากนั้นลิเวอร์พูลจะกลับมาที่ลอนดอนอีกครั้งหนึ่งในการมาเจอกับเวสต์แฮมในสุดสัปดาห์หน้าตอนนี้คะแนนขึ้นไปทาบเท่ากับอาร์เซนอลนะครับคะแนนเท่ากัน เจ็ดสิบสี่เท่ากันเกาะล้อกันอยู่ณเวลานี้ก็แมนซิตี้เตะน้อยกว่า หนึ่งนัดก็เพราะว่าเขามีภารกิจใน เอฟ เอ ครับเพราะฉะนั้นการต่อสู้ยังคงเป็นไปต่อนะครับสู้กันต่อไป ท่านผู้ชมครับสรุปฟุตบอลเนี่ย มันสนุกอย่างนี้ครับ ฟุตบอลมันได้ให้ชีวิต ฟุตบอลได้ให้ความหวังฟุตบอลทำให้หลายคน ดีใจฟุตบอลทำให้หลายคนเสียใจและผิดหวัง มันก็เหมือนกับชีวิตอย่างที่บอกครับเข้าใจฟุตบอลเข้าใจชีวิตฟุตบอลสามารถสร้างงานให้คนได้ด้วย ฟุตบอลไม่เคยทำร้ายใครครับมีแต่คนที่ทำร้ายมันเพราะนั้น ใครที่ทำให้ฟุตบอลเป็นยาพิษ ระวังหิดขึ้นในร่มผ้านะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยระวังคันนะไอ้ทิศเอ้ย <laughs> มันมากเลย เดี๋ยวไฮไลท์มานะ ไฮไลท์ลิเวอร์พูลมาสายๆนะจ๊ะตัวเอง
บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย รถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี
สนใจอยากจะสนับสนุนเรา ถ้าดูสดกด Super Chat Super Sticker
แต่ถ้าดูคลิปขอ Super Thanks ด้วยนะจ๊ะพิทิศเอ้ย <laughs>
<laughs>